ทางโลกกับทางธรรมอ่ะมันตรงกันข้ามกันเพราะอะไรทางธรรมคือการดับซึ่งนิพพานคือถ้าเราจะไปทางโลก ทางโลกมันก็คือทางโลกทางธรรมก็คือทางธรรมมันตรงกันข้ามกันบางคนบอกว่าแบบเอาโลกธรรมมาใช้ใช่นั่นคือการที่คุณ balance ซึ่งการ balance เป็นการดีเพราะการที่คุณเอาทางธรรมมาใช้กับทางโลกทางโลกคุณจะไม่มีปัญหากับมนุษย์อีกคนนึงหรือมนุษย์คนไหนเลยเพราะคุณจะปล่อยวางได้ง่ายขึ้นคุณจะเห็นตัวเองชัดดังนั้นการที่คุณมีโลกธรรมอ่ะดีแล้วเพราะคุณจะอยู่ทางโลกได้เนี่ยจะต้องมีทางธรรมเข้ามาช่วยแต่ถ้าคุณจะไปทางธรรมคุณเอาทางโลกมาช่วยไม่ได้ เข้าใจว่าถ้าจะไปนิพพานคุณไม่สามารถเอาทางโลกมาซ้อนได้เด็ดขาดเพราะมันไม่สามารถมันไม่สามารถจริงๆเพราะมันเป็นทางดับซึ่งกิเลสและทุกข์ทั้งปวง แล้วการดับซึ่งกิเลสถ้าคุณยังมีทางโลกอยู่แม้เพียงแค่คุณยึดว่านี่ลูกฉันฉันเป็นห่วงลูกจะนิพพานได้อย่างไร
ซึ่งถ้าเราใช้ชีวิตแบบแทงกั๊ก
ถูกไหม
ก็คือ
แทงกั๊กมัน
เรายังไม่รู้ไงว่านิพพาน
มัน
มีจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่นิพพานเออการแทงกั๊กคือการ
เราก็เลยอยู่กลางไปก่อน
การแทงกั๊กคือการว่ากูอยู่กลางๆกูทางโลกและกู
ใช่เพราะว่าไม่งั้น ไม่งั้นถ้าเราเรามุ่งทางทำออกบวชเลยเราก็เสียดายแย่เลยชีวิตทางโลกที่มันแบบว่า
เนี่ย
เปรมอะไรเงี้ย
คนที่จะแทงกั๊กเนี่ยแปลว่ายังไม่เคยเข้าถึงการปฏิบัติแบบในเชิงลึกที่มันแบบมันถึงจุดนั้นแล้วมันมันคือความปล่อยแบบเนี้ย มันคือความปล่อยกิเลสจริงๆอ่ะมันมีเว้ย แล้วมันมีมันเป็นความสุขอีกอันนึงที่มันสุขมากกว่าสีเนี้ย มันสุขมากกว่ามีตัวนี้อีกอ่ะมันพูดมันพูดไม่ได้อะว่ามันสุขยังไงแต่ว่าแม่งสุขมากกว่ามีตัวความสุขแบบนี้อีกอ่ะ มันสุขแบบสุขแบบสุขจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรในนี้ในนี้เลยแล้วมันคือความสุขอ่ะดังนั้นคือถ้าคนที่เคยอยู่จุดนั้นจริงๆอ่ะ จะไม่มีความรู้สึกอยากแทงกั๊ก เพราะรู้ว่าตัวเนี้ยมันมีเว้ย มันมีแบบพิสูจน์ได้ด้วยแต่คนที่ไม่เคยถึงมันจึงรู้สึกว่าแล้วถ้ามันไม่มีเหรอวะการนิพพานมันไม่มีเหรอวะมันคือการดับไปมันไม่มีเหรอวะอย่าพูดแค่เรื่องดับเลยเอาแค่เรื่องปล่อยตัวเนี้ย แค่เนี้ยก็ว้าวชิบหายแล้วถึงจุดนี้ได้ที่มันว่างจริงๆแล้วมีความสุขแบบความสุขไม่ใช่ความสุขแบบเนี้ยมันคือความแบบว้าวมหัศจรรย์ที่แบบพระเจ้าแม่งคิดได้ไงวะไม่เจอได้ไงวะเรื่องเนี้ยดังนั้นคือเรารู้ว่ามันมีอ่ะเราจะไม่อยากแทงกั๊กเลยเว้ยจะไม่มีหน้ามาบอกว่าแทงกั๊กเผื่อว่ามันไม่มีหลักไม่เพราะมันมีอยู่จริงและไอ้ทางนี้มันก็เป็นทางตรงกันข้ามคือจับไว้เต็มไปหมดนึกออกปะและไอ้ทางโลกมันก็คือทางนี้ที่ยึดไว้แล้วคนที่เข้าใจผิดหลายๆครั้งที่นิกกี้ ไอ้โจทย์ของวันนี้ที่นิกกี้มาคุยเพราะว่าอยากจะให้เห็นถึงความเข้าใจผิดที่มนุษย์กำลังแยก สุขทุกข์ และเฉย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 คือความว่างที่แท้จริงหรอยังไม่ใช่ความว่างในว่างต่างหากว่างในว่างคือว่างในว่างอันนี้อีกทีหนึ่ง เข้าใจปะแต่ถ้าพูดจริงๆก็คือว่า มันไม่ใช่ว่างมันคือตัวกิเลสตัวเดียวกัน แล้วเราวางกิเลสต่างหาก แต่ถ้าตอบแบบแบบคนที่เข้าใจแบบสามสิ่งอย่างเงี้ย ฉันตอบให้ได้ก็คือว่างในว่างแล้วกันนะว่างในนี้อีกทีหนึ่งแต่จริงๆคือการวางกิเลส